สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map Ruthless Ragdoll โอเคนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็น map ragdoll แรกของผมที่เล่นนะครับ ซึ่ง map ragdoll มันจะเป็น map ที่แบบ ยังไงดีอะ map แบบไม่รู้ผมจะอธิบายเป็นคำพูดยังไง แต่แบบเหมือนเป็นแบบว่าระบบตัวละครกลิ้งตกเขาแบบ realistic อะไรอย่างนี้นะ ซึ่งตอนนี้คือแบบผมกำลังพยายามจะเดินไปข้างหน้านะครับ แต่มันช่างเดินลำบากเหลือเกิน ในตัวเรานะครับมี bandage นี่ปั๊บปั๊บอ๋อนั่นแสดงว่าเมื่อกี้ร่างกายเราน่าจะบาดเจ็บนะครับ โอ้โหดูการเดินนี่สิ หัวเรามันนิ่งเหลือเกิน โอเค ซึ่งข้อปัจจัยของแบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่มาเล่นระบบ ragdoll มันมีแค่นั้นจริงๆ ก่อนอื่นเราจะเอาตัวเรานะครับ ไปโดนกระทะเหยียบ ไปถึงกระทะตบปั้ง ความพิเศษของแบบนี้ก็คือเราจะเห็นว่ากระดูกเรานะครับ ท่อนไหนหัก ท่อนไหนแหลกไปแล้ว ดูเหมือนว่ากระดูกขาฉันจะหัก กระดูกสันหลังน่าจะหักก็ถ้ากระดูกสันหลังเลยถ้ากระดูกสันหลังหักเราน่าจะซีมองเทงไปแล้ว Oh my god เราไม่สามารถยืนขึ้นได้ แดดแต่แดดแต่แดดแดด How you like that อ๋อ เมื่อกี้สมองได้รับการกระเทือน เห็นแล้วเมื่อกี้กระโหลกสมองน่าจะร้าว Get up โอเค เรามี healing factor นะครับทำให้เราสามารถประกอบกระดูกขึ้นมาใหม่ได้ เราจะ ไม่นะ กระดูกขาหักไป2ท่อน ไม่ฉันไม่สามารถใช้ชีวิตโดยการเดินได้ต่อไป ฉันต้องคลาน สไลด์ไป กระดูกยังไม่มีส่วนไหนไม่ กระดูกข้อเท้าหัก ฉันยืนไม่ได้แล้ว โอ้โหโอ้ นี่โอ้มือหักแล้วนะครับ ตอนนี้กระดูกมือหัก ผมไม่รู้สึกถึงข้อเท้าและมืออีกต่อไปแล้ว
Oh my god.
ทำไมมันดูแบบว่างอกแงก นี่โอ้ ไม่เป็นไรนะครับ ถึงแม้กระดูกหักเราก็ยังสามารถไปได้แต่ถ้ากระโหลกแตก
Hello, darkness, my old friend.
เรายังไม่ตายนะครับ กระดูกกระโหลกเราถึงแม้จะเริ่มร้าวแล้วแต่ว่าเรายังไม่ตาย ข้างหน้านี้มันอะไรกัน ลุกก่อนเรายังลุกได้นะครับ ร่างกายยังแข็งแรงอยู่ โดดแล้วนะ โอ้ มา โอ้โหโอ้โหกระดูกกระ คุณได้รับบาดเจ็บมากเกินไปนะ คุณน่าจะตายได้แล้ว เรายังลุกได้ไหมเนี่ย โอ้เรายังขยับตัวได้นะครับ อันนี้ที่ผม โอ้ปิว
I believe I can fly.
โอ้ โอ้โหโอ้ ตาย โอ้โหดูกระดูกหักตอนนี้ผมไม่เหลือความรู้สึกต่อร่างกาย กระดูกดำแล้วนะครับตอนนี้ผมขยับอะไรได้บ้างเนี่ยขยับได้แต่หัวโอ้โหขยับหัวตอนนี้นะครับเรากลายเป็นศพลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องไปแล้วจริงๆแล้วยังไม่ตายนะครับเรายังขยับได้แต่ถ้าคนเดินผ่านไปผ่านมาก็อาจจะคิดว่าเราตายไปแล้วนะครับนี่มันศพอะไรในอืดลอยน้ำ พยายามว่ายขึ้นฝั่งด้วยสภาพอย่างนี้แหละ เรายืนได้ไหม ยืนได้แต่สภาพร่างกายก็จะแบบว่า หมดอะไรตายอยากแล้วกระดูกคือแบบคือถ้าดำๆนี้คือกระดูกแหลกหมดแล้วใช่ไหมโอ้เฮ้ยมีให้เล่นอันนี้ด้วยวิวนั่งเรือ นั่งเรืออยากรู้ว่าเรือมันจะพาเราไปไหนได้บ้างฉันอยากไปภูเขาตรงนี้จังเลยโอ้ กระดูกได้รับความเสียหายอย่างหนักจริงๆร่างกายผมไม่เหลือกระดูกแล้วเนี่ย โอเคเราต้องซ่อมแซมตัวเองก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยเพียงแค่ผ้าพันแผลชิ้นเดียวก็สามารถทำให้เราร่างกายกลับมาแข็งแรงได้กระดูกกระเดี่ยวกลับมาประกอบเหมือนเดิมซึ่งถ้าพูดถึง map ragdoll แล้วนะครับร่างกายของเราก็จะแบบว่าอ่อนแออย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับจากที่ร่างกายแข็งแรงนะครับทนฟ้าทนลาวาทนอะไรไม่ตายนะครับแต่เป็น map นี้ถ้าเราโดดไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าถ้าโดด2ขั้นแล้วเป็นอะไรเจ็บนี่คือแบบนะอ่อนแอเกิน Bounce Room of Doom ห้องเด้งหนึ่งแห่งความหายนะ อ้ออ้ออ้อโอ้โหห้องนี้ เด้ง โอ้รู้แล้วทำไมถึง Bounce of Doom เด้งดึงแห่งหายนะเพราะมันเด้งแบบ โอ้โห ตอนนี้กระดูกซี่โครงครับเราไปแล้วนะครับแล้วเราจะออกจากที่นี่ยังไง ตอนนี้กระดูกซี่โครงแล้วก็กระดูกตรงท่อนล่างนะครับเราไปหมดแล้วเรายังคงเดินได้ไหม เรายังคงเดินได้นะครับแต่สภาพแบบว่า <laughs> เหมือนซอมบี้เลย อ๋อนี่ไง zero gravity ก็คือเราจะไม่มีแรงโน้มถ่วงเราจะเป็นศูนย์นะครับ ปึ๊บอ๋อ <laughs> กระดูกหักกระดูกข้อเท้าหักซะแล้ว ปิ้ว บิน เราอยากลองสไลด์ที่สูงๆดู ฮึบ อ๋อข้อเท้าพลิก ช่วยด้วยข้อเท้าพลิกอ๋อพอพลิกแล้วทำไมท่ามันค้างงี้เนี่ย ผมคิดว่าอันนี้ไม่น่าจะทำให้เรากระดูกกระเดี่ยวหักได้นะเพราะถ้าเราเล่นอันนี้แล้วกระดูกหักก็ควรไปหาหมอซะนะ ไหนลองเล่นหน่อยดึงปึง ปึง เอื้อ <laughs> มันเด้งดึงอะไรขนาดนั้นเนี่ยแต่ไม่เป็นอะไรเรายังสบายดีกระดูกเรายังไม่หักแม้กระท่อนเดียว ผมอยากลองขึ้นไปข้างบนสุดนี้ดูแล้วลองโดดตกดูตรงนี้มีสไลด์อะไรด้วยลองเล่นดีกว่าสไลด์ไปเลย โอ้ยมือชนอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โอ้ ไม่น่าเชื่อว่าการแค่สไลด์ลงหน้าผาทำให้กระดูกกะโหลกและอะไรต่างๆหัก โอ้โห เอะ แต่กระดูกขาเรายังอยู่ดีเนี่ย พยายามไปอยู่อ๋อ โอเคมายังลุกได้ไหมอ๋อไม่เป็นไรกระดูกหักแต่ยังยืนได้ แล้วนายนี่เป็นอะไรเนี่ยกระดูกฉันหักหมดแล้วอ่ะฉันไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้ ผมอยากลองไปที่สูงๆดูผมอยากรู้ว่ากระดูกเรามันจะหักสภาพไหนไอ้ตัวนี้มีเทมโบลินอะไรด้วยอ่ะเฮ้ยไว้เศร้าเทียนอ้าวอ๋อเมื่อกี้จะประลองดาบไม่ใช่เหรอเอาแหละไว้เศร้าเทียนวันนี้เป็นวันตายของเจ้าย่า ฉันชนะแล้วเหวยเศร้าเทียน ลองไปเครื่องบินดีกว่าปึ๊บ โอ้ เอาแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Battle Royale แล้วนะครับตอนนี้เราก็จะทำการเลือกเมืองที่จะกระโดดแล้วนะครับแล้วเราก็จะกระโดด ว้าวไหล ตอนนี้นะครับร่างกายของเรานะครับไม่รู้สึกอะไรแล้วนะครับเพราะว่ากระดูกทั่วร่างกายของเราได้หักเป็นเสี่ยงๆแล้วนะครับตอนนี้มีเพียงแค่ร่างที่มีวิญญาณแต่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ก็คือเหมือนจะตายแล้วแหละ แต่ไม่เป็นไรนะครับเรายังน่าจะยังสามารถเดินได้ไหมก็คือเดินได้นะครับแต่แค่ว่า เดินผมว่าเดินไม่ได้แล้วแหละนะสภาพนี้ ทุ่งหญ้านี่มันช่างนุ่มเหลือเกินถึงแม้มันจะคันนิดๆแต่ว่าก็สบายเหลือเกินฉันเห็นแสงสว่างฉันเห็นเทวดาเห็นนางฟ้า นี่เรากำลังจะตายแล้วเหรอนี่ดราม่าอะไรรีบพันแผลซะอ้าวโอ้โหยังไม่ทันพันแผลเลย Mountain Peak ใช่แน่นอน นี่ไงล่ะใช่ไหมอ้าวคนละเขา อ่ะคนละเขาก็ช่างสไลด์ดีกว่าไปเลยนี่คือสไลด์พิเศษนะครับที่เมื่อคุณเล่นแล้วกระดูกคุณจะหักอันนี้ยังไม่หักโอ้จะบอกยังไม่หักแต่หักไปแล้วนะครับเลือดไหลแล้ว กระดูกที่ได้รับความเสียหายก็จะมีกระดูกซี่โครงกระดูกข้อมือข้อเท้าอ่ะลุกขึ้นอ่ะยังแข็งแรงอยู่นะครับไปเล่นต่อตราบใดที่เรายัง ยุกเลยยังลุกขึ้นยืนได้แล้วก็ยังสามารถเล่นเครื่องเล่นได้อย่างอิสระฟิว ลมพัด ผมว่านะถ้าเป็นเรื่องจริงผมตายตั้งแต่อันเมื่อกี้แล้วเตรียมรับการมาทะขอพันแผลก่อนเราคาดว่าถ้าเราโดดสไลด์นี้เราตายแน่นอนว้าวข้างบนนี้มีอะไรน่าทรมานตัวเองเล่นเหลือเกิน ปึ๊บตรงนี้เอ้ยไม่ใช่เอ้ยข้างหน้านี่ไงสไลด์หลักหรือข้างหน้าคือบันไดอ๋อเป็นบันไดจริงด้วยอ๋อเขาก็มีทางลิฟต์ให้เรานี่นะไปแล้วสไลด์ กิ้ง <laughs> มันธรรมดาจังอะแต่นี่เป็นสไลด์แน่นอน เดี๋ยวทำไมแค่ เดี๋ยวนี่มันอะไรเนี่ย แค่เราเหยียบแผ่นเลื่อนกระดูกขาเราแหลกละเอียดไปแล้ว ถ้าเราลงถึงนี่ ยังลุกขึ้นยืนได้ไหม ยังเดินได้นะครับเพราะว่าถึงแม้ข้อเท้าเราจะหักไปแล้วแต่ยังเดินได้ สายพานพิเศษถ้าขึ้นขาขึ้นไม่เป็นไรแต่ถ้าขาลงนี่ก็คือต้องเจ็บขาแล้วนะ ปืนใหญ่อันนี้ปืนใหญ่ทรงอานุภาพฉันขอเล่นหน่อยนะปึ๊บเข้าปืนใหญ่เข้าไงเข้าตรงนี้ เข้านะปีน ไปเลย
จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ
จะออกนอกแบบแล้วโอ้โอ้ ไม่เป็นไรกระดูกเรายังแข็ง กระดูกซี่โครงเราไปแล้ว เอาเจ็บ นี่เราทำอะไรเนี่ยทำไมเราต้องมาทรมานตัวละครเราด้วยเนี่ยลุกขึ้นก่อน อ้าว โดน ขอลุกขึ้นก่อนนะโอเคโอ้ ลุกขึ้นก่อน ตอนนี้คือลุกไม่ขึ้นแล้วนะครับคือถ้าเราลุกปุ๊บ เราจะโดนหินทับ กิ้งไปพร้อมกับหินแล้ว ยังลุกขึ้นยืน ลุกไม่ไหวแล้วนะครับกระดูกขาไปหมดแล้ว ซ่อมก่อนซ่อมมาตรงนี้แหละซ่อมตัวเอง โอเคไม่ต้องไปไหนแล้ว ข้างหน้านี้นะครับมีจรวดไปดาวอังคารอยู่มาเราจะไปดาวอังคาร ลุกก่อนฉันอยากไปดาวอังคาร อยากรู้ว่าจรวดนี้จะพาเราไปถึงดาวอังคารหรือเปล่าต้องลองดู จรวดเข้าไงเนี่ยตรงนี้หรือเข้าไม่ได้อ้าวจรวดเก้จรวดของเล่นโอ้ยเอามาทำไมเนี่ย นี่มันลูกตุ้มวิทยาศาสตร์นี่นะ มันทำให้เรากระดูกกระเดี่ยวหักหรือไม่ อ๋อไม่เป็นแค่ของตกแต่งสรุปแล้วก็แบบนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับนอกจากเอาตัวละครมาทรมานเล่นแล้วก็เล่นระบบ ragdoll ที่เห็นกระดูกเทมโบลิน แค่นี้ก็กระดูกหักแล้วเหรอยังนี่เมื่อกี้ยังไม่กระดูกหักเทมโบลิน เอื้อ ปื้อเอื้อเอื้อเอื้อ แม้แต่การเล่นเทมโบลินก็ยังสามารถทำให้เรากระดูกหักได้โอ้ดูท่าด้วยท่าโพสนางงามปะเนี่ยโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวอำลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะโอเคไงสำหรับคลิปนี้ก็สายละนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เอ้ยฉันขอนอนพักแล้วฉันคงต้องไปหาหมอแล้วแหละกระดูกฉันน่าจะไม่เหลือแล้ว